สวัสดีค่ะ เป็นยังไงความรู้สึกวันนี้ที่จะได้ทำกิจกรรมวันคริสต์มาสครั้งแรก ฮะ ดีใช่ไหม ชอบไหมคะ
กลับมา
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเด็กๆ ชอบใช่ไหมคะ อู้ อามามาถ่ายเลยทีนี้ ถ่ายเลยถ่ายคุณครูเลยค่ะ อ่า อ่า โอ้ ยิงหัวเลย
ข้อสอง
ปอไหนนะครับ มามาแซนดี้แซนต้าแซนอะไรน่ะ โอ้ สุดยอดเลย เป็นนิมิตหมายใหม่สำหรับโรงเรียนบ้านผาสุกหนองซองแมวนะคะ ไข่ตุ๋นไม่มีแซนต้าแซนดี้แซนอะไรกับเขาเลยไข่ตุ๋น
ก่อนมัน
ฮะ ครั้งแรก ครั้งแรกสำหรับโรงเรียนบ้านผาสุกนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อยู่ชนบท อ่ะสวัสดีค่ะ อ่า ยิงผู้สาวซะหน่อย ได้ยินข่าวว่าเขาจะยุบโรงเรียน เขาจะยุบมัธยม จะย้ายไปอยู่ที่ไหนพวกเราเนะ่ะ ถ้าไปจะไปที่ไหนคะ สำหรับมัธยมปีที่สามก็ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้องขยับเขยื้อนเพราะมีที่ไปอยู่แล้ว แต่มปหกมหนึ่งมสอง ถ้าสมมุติว่าเขาให้พวกเรา ไปเรียนที่ใหม่ เพราะว่าเด็กจำนวนต่ำกว่ายี่สิบ เขาจะให้ไปเรียนรวมที่อื่น เนี่ยเราจะไปที่ไหน อัมพวัน แนน แนนไม่รู้ อ่ะ คนอื่นๆล่ะจ๊ะ คิดว่าอยากไปที่ไหน ฮะ เอาโมมีความคิดอยู่นี่ล่ะ อ่ะ อยู่บ้านผาสุกนี่แหละเนาะ เออ อยู่บ้านผาสุกนี่แหละ แม่นหยังล่ะผู้บ่าวทั้งผุนน่ะ ฮะ แอคท่า action อืม action แม่นหยัง อะไร ใส่แมสสีส้มสวยเชียว วันที่สามสิบ วันที่สามสิบ วันที่สามสิบเราจะมีการตักบาตร